มีป่าได้พี่น้องเลย นำแคมห้วย น้ำห้วยนี่ แต่ว่าเราบ่สามารถที่สิจับมันได้ โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินของน้องๆ แล้วก็ของบ่าวเพลิน นี่เลยพี่น้อง ต้นอันนี้นี่ ต้นอันนี้นี่ เขาเจ้าสิไปเฮ็ดหน้าเก๊ก เขาเจ้าสิไปเอาลอกเอาเปลือกมันนี่ ต้นอันนี้พี่น้อง โอเค สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนสุคนเลย พบกับบ่าวเพลินอีกแล้ว อันนี้ก็คือเถียงไฮ่เถียงสวนพี่น้อง นี่ ละจากนี้ไปก็สิมีแต่วิถีชีวิต มีแต่อันความหวังของครอบครัวก็คือหมากสาลี หมากเดือย แล้วก็เป็นข้าวน้ำ อู่ข้าวอู่น้ำเลย โอ้ สายน้ำไหลพี่น้อง ทักทายสบายดีผู้ใดเข้ามา สบายดีน้องมา นายกิ้ง สบายดีเนาะ เจ้าสบายดีบ่
ສະບາຍດີ
เออ อ้ายก็สบายดี เจ้าสบายดี อ้ายก็มีความสุข <laughs> อันนี้คือน้องนายกิ้งพี่น้องเอ้ย พู้น ไปขึ้นไปเล่นทางเทิงพู้น น้ำเย็นพู้นนะ พู้นทางพู้นพู้น คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิหาอยู่หากิน หาซอกกระปงกระปู ซอกหอย ซอกปู ซอกปลา มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ ความสามารถของบ่าวเพลินมีบ่น้อ เดี๋ยวน้องสิไปหาเก็บผักเก็บหญ้า เอามาไว้อันลวกมาแกงกิน นี่น้องอาบองหากระปู กำลังงัดหากระปูอยู่ น้ำไหลแฮงแบบนี้สิมีบ่ มีบ่ แสดงว่าน้องเคยหาเคยเอาเด้นี่ น้องบอกว่ามี โอเค โอ้ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้อง ทักทายสบายดี เมื่อสักครู่ทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศลาวเหนือกับบ่าวเพลิน ไฮ่นาตากล้าเขาเจ้า บ่แม่นไฮ่นาตากล้า ไฮ่สวนพี่น้องเอ้ย โอ้ งามขนาดเลย โอ้ คักคักคัก โอ้ มัก บ่าวเพลินมักเด้ นี่เดี๋ยวบ่าวเพลินเก็บผักก่อน คันเฮาบ่ได้อันหนึ่ง เฮาก็เอาอันหนึ่งเนาะ นี่บ่าวเพลินเก็บผัก อันนี้ก็เป็นผัก บ้านบ่าวเพลินเอิ้นหมากไส้ ผักหมากไส้ แกงใส่เห็ดปวก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แกงใส่เห็ดปวกนี่ คักขนาดเลย ที่ให้น้องอันในหนูเก็บซอยบ่าวเพลิน น้องในหนูเก็บเลย นี่พี่น้องหรือว่าถ้าเป็นอีกอันแนวหนึงก็เขาเจ้าเอิ้นผัก มะละเนาะมะละขี้นก แต่ว่าบ้านเพิ่นเอิ้นผักหมักไส้โอ้ก็ เที่ยวส้มบรรยากาศพี่น้องเลย นี่น้องๆกระตือรือร้นขนาดเลยน้องในเก้ง กระตือรือร้นกว่าหมู่ อันนี้ก็สิเป็นมักเดือที่พี่น้องได้ มักเดือ มักเดือแคบน้ำ นี่กินได้ได้นี่มักเดือนี่หน่วยคำกกมันงามกกมันใหญ่นี่หน่วยซ้ำกำปั้นนี่แหละ ซ้ำกำปั้นเปล่า ซ้ำกำปั้นเบ้าเพลินเลย หน่วยบักใหญ่นะหน่วยแดงๆ โอ้มักสลีเขาจะเก็บแล้วอันนี้ฮักละมักสลีอันนี้เป็นมักสลีต้ม โอ้ต้นนี้ยังพอเก็บ เขาเจ้าเก็บไปขายพี่น้องเอ้ยกิโลหนึ่งก็2,500 กีบเนาะโอ้เข้า <laughs> โอ้เห็นไปหมดมึงต้นเข้าก็มี นี่เด้ แนวพันธุ์เข้ากับเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้าที่นี่ เป็นข้าวเหื้อหรือว่าข้าวล้นพี่น้องไงข้าวมันล้นไหล มันหลงเหลือมาจากเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเขาเจ้านำเข้าใส่แล้วก็เข้าก็สิบ่ได้อยู่ในหูเพราะว่าเขาเจ้านำเข้าแถวนี้เขาเจ้าบ่อัดหูได้แตกต่างจากอันส่วนเผ่าบลูจากทางสะหวันนะเขตจากทาง แขวงคำม่วนนะพี่น้องได้ส่วนเผ่าแถวนั้นเขาเจ้าสี ยอดเข้าไปนำแล้วก็อัดหูไปพร้อมแต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าซักลุ่มแล้วก็ยอดเข้าใส่แล้วก็ปล่อยเลย เวลาฝนตกก็เป็นเรื่องปกติที่ เข้ามันสิออกจากหูเนาะอันนี้พักยังอันนี้
บ่ฮู้แต่ฮู้เป็นกิน
แต่ว่ากินได้เนาะ กินได้เอาเก็บเลยอันใดกินได้เก็บเลยของอยู่ของกินก็หาได้จากธรรมชาติเลยพี่น้องน้องๆเก็บเอาเนี่ยน้องในหนูเก็บเจ้าเก็บเอาแต่อัน เอายอดมันเด้อเอาแต่ยอดมันก็มากมันเด้อล่ะเด้อ สังเกตเบิ่งฝนละอองฝนในกล้องอาจสิบ่เห็นเบิ่งในหัวคนนี่เห็นเลยพี่น้องไอ้เม็ดฝนฝุ่นมันเป็นฝุ่นเป็นฟอยฮะนะ ปิวมาใส่อันหน้าใส่ตาคักได้แล้วเวลาเขาแนมมาไกลๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นมืดเลย
ให้หูโค
ฮะ
อืม
โอ้ ได้อยู่ป่ะ
เอ๊ะโคตรเลย
เห็นแต่หู โอ้ไปเฮาเลาะขึ้นไปทางเทิงทางเหนือพวกบางเทื่อได้ของอยู่ของกินได้หยังก็กินอันนั้นมื้อนี้เพราะว่าบ่เพิ่นเตรียมมาแต่เข้าบ่ได้เตรียมอาหารเพราะว่าบ่เพิ่นคาดว่าบ่เพิ่นอยากมากินอาหาร ธรรมชาติพี่น้องไงอยากกินของป่าอันใดที่หาได้ก็กินอันนั้น นี่เที่ยวชมบรรยากาศกับบ่เพิ่น <laughs> นี่เลยโอ้ อันนี้ก็สิเป็นดอกมะระขี้นกหรือว่าดอกอันพักหมักไส้พี่น้องไง เป็นพักอันนี้เลยที่ว่าบ่เพิ่นสิเก็บไปลวกกินเนาะออกแนวขมๆนะแต่ว่ากินได้แซ่บเป็นยาดีไข้ยุงพี่น้อง คนที่กินขมได้นี่สิดีไข้ยุงสิบ่เป็นไข้ยุง มากใหญ่มากเหลือง
อย่าพาเด็ด
วันหยุด น้องๆก็สิมาหาเลาะ เล่น ตามไร่ตามสวนอันนี้พี่น้องก็สิบ่ค่อยมีเวลาได้ไปเล่นไปเที่ยวในหมอกในเมืองได้น้องๆนี่สิอยู่แต่น้ำไร่น้ำสวน อยู่แต่น้ำป่าน้ำดงนั่นนี่แหละ วิถีชีวิตของชนเผ่าม้งเนาะ เผ่าม้งเผ่าเมียน คล้ายๆกันได้แต่การแต่งตัวก็เจ้ากันประเพณีวัฒนธรรมมันเดียวกันเลยการกินการอยู่คล้ายกันเลย แต่ก็สิแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆภาษาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าเพื่อนพาขึ้นไปน้ำกันนี่ก็สิไหลตลอดปีเลยได้พี่น้องได้ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีที่ดินอยู่หม่องนี้นี่สามารถยกหนองสระ แล้วก็เฮ็ดหนองสระเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงงัวฟาร์มงัวฟาร์มหมูได้สบายเลยแต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ด เขาเจ้าบ่ค่อยมีทุนในการเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเขาเจ้ามีแต่เฮ็ดพืชล้มลุก แล้วก็ปลูกฝัง ปีต่อปีเนาะ นี่เลย น้ำไหล ขนาดเลย น้ำไหลตลอดปีเลยนี่เลยพี่น้องต้นอันนี้นี่ ต้นอันนี้นี่ก็เจ้าเสียไปเฮ็ดหน้าเก๊ก ก็เจ้าสิไปเอาลอกเอาเปลือกมันนี่ต้นอันนี้พี่น้องนี่ที่ว่าเพิ่นจับอยู่นี่ก็เจ้าสิไปเฮ็ดหน้าเก๊กหรือว่าหน้าอันธนูหน้าที่แบบว่า เอาไว้ไปเฮ็ด ก็เจ้าสิเอาอันพันเอาสายมัน ลอกเอาเปลือกมันแล้วก็ ลอกเอาเปลือกมันแล้วก็มาพันเฮ็ดเป็นสายแน่นหนาถาวรขนาดเลยเสือกดีกว่าเสือกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหน้าเก๊กเป็นต้นอันนี้เลยนี่เด้ นี่ต้นอันนี้แล้วนี่ บางคนก็เอาไปปลูกเพราะว่า บ่อยากมาเอาอยู่ป่าก็เลย มา เอาเมื่อปลูก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ่าวเพิ่นหาอยู่หากินกับน้องๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบัดนี้ น้องๆก็เล่นกัน ม่วนนัว หัวแซว <laughs> โอเคมีความสุขได้กับเจ้าก็ได้ น้องๆมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกับบ่าวเพิ่น อันนี้กับผักที่เราเก็บได้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินของน้องๆ แล้วก็ของบ่าวเพลิน <laughs>
จะเอาน้ำกัน จะเอาน้ำนี้
โอ้ ไฮ่ข้าวเขาเจ้าอยู่เทิงพุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ คันจะไปเบิ่งไฮ่ข้าวต้องไปเทิงพุ้น ทางเทิงพุ้น ไป กลับคืนเนาะบัดนี้เนาะ กลับคืนมาหากินข้าวบัดนี้ โอเค ตอนนี้บ่าวเพลินกับน้องๆ กะสิพากันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเฮาก็บ่มีหยังหลาย กับผักเก็บได้จากธรรมชาติเลย น้องในหนูกับสาวฟาร์ม แล้วก็น้องในเมยเก้ง ในเก้งไปเล่นแล้ว คนขี้ดื้อ <laughs> จอมแก่น บ่อยู่กับหมอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็น้องซานบ่องเนาะ ตอนนี้บ่าวเพลินกำลังเบิ่งน้องๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอ้า มันยังกินได้บ่อันนี้ มันเป็นไง หวานหรือส้ม รสชาติมัน
หวาน
หวานปนส้มส้มๆหวานๆเนาะ
บ่ส้ม
น้องไมกิ้งบอกว่าหวานปนส้มมาซัดกินได้แสดงว่าเขาเจ้าเคยกินพ่อแม่เขาพากินแล้วเขาเจ้ากินตามบัดนี้
ข้อยบ่เคย
อายยังบ่เคยกินได้
กินอันนี้
ลองซิมมึงดูกลืนน้ำลายน้ำลายแตก
อันนั้นกินอันนี้เองนั่นน่ะ
<laughs> บอกเพื่อนคนเบิ่งก็ยังน้ำลายแตก
อันนี้
โอเคนี่บ่าวเพิ่นสิลองซิมมันก่อนน้องแกะให้บ่าวเพิ่นกิน นี่เลยพี่น้อง ต้นมันเป็นแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเพิ่นลองกินมาก่อน กลืนเลยแม่นบ่
กินเลย มันบ่เป็นหยังดอก บ่ตายดอก
รสชาติมันก็เฮาบ่เคยกินอยู่ว่าไง ก็
มังมันแมงอันแดงๆค่อยไปให้ไปไว้สะพานนะค่อยเก็บกินนะ มังแดงๆ
ออกแนว ส้มๆโอ้มากมันก็กินได้ แสดงว่าใบก็กินได้ ก้านก็กินได้มากก็กินได้
เข้าไปสักพักเขากินอ่ะแต่ว่ามันเหนียวมันบ่กินได้เนี่ย
บ่ เขาเจ้ากินอะไรก็ ฮะ
กินนะโคก
กินหมดกก โอ้
ก้อยกับโลกินเก็บกินรากแดงๆนั่นนะ
มากอันนี้มากของต้นอันนี้ โอ้นี่ได้ใบมันพี่น้องเลย
มันแสบก็มักนะ
แซ่บบ่มากมัน
นะก็กินค่อยไปสับปากค่อยเก็บกิน
เอาน้องในหนูกินให้เบิ่งมึงดูในกิ้งกินให้เบิ่งดู เพิ่นคันแข้วพี่น้องเห็นบ่เพิ่นกินบ่ถึกใจเพิ่นกินให้เบิ่งเองบัดนี้เอา <laughs> เห็นแล้ว อันนี้ แกะเปลือกออกแล้ว นี่กินเลย รุ่นนี่ <laughs> กินบ่มีเลือก
โยมกเถกันเถอะ
ใจเราจังไปล้างเนาะ
นั่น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 
ถ้าเป็น
โอ้ย ไอ้เพิ่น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 ไอ้เพิ่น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  เออมาแนะนำเนี่ย
โอ้โห ว่าไงน้องใหม่กิ่ง
กินก่อนกินก่อน อุ้ย บักกล้วย เฮาสิมาขุดจีนาย เบิ่งดูสิขุดได้บ่ ตอนน้องมากิ้งไปเด็กน้อยน้องมากิ้งก็ไปขุดน้ำน้องของน้องมากิ้งอยู่เนาะ ขุดกับน้องเกากิ้ง ขุดมาค่ายให้เข้า4 ตัวพันกิบ เฮ้ยบ่มักกล้วยอันนี้มันน้อยนี่ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน โอ้ยโอ้ย ขามันขาด โตใหญ่ๆ โตเบิ่มๆ เลย จิ้งหรีด <laughs> เดี๋ยวแล้ว
โอเค โอ้ หมากกล้วย <laughs> นี่เด้ หมากกล้วยนี่เด้ที่ว่าบ่าวเพลินว่าหมากกล้วยม้งหั่นเด้พี่น้อง หน่วยน้อยๆ หั่นเด้ นี่น้องอาบองเพิ่นบอกว่าหมากกล้วยกำลังสิสุก มันแก่แล้ว โอ้ ต้นมันจนล้มเนาะ โอ้ ตัดเอาแม่ ตัดเอาบ่ เอาเมือหมดเครือเลยนี่เนาะ ของอันแม่เฒ่าของน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องกัน แม่เฒ่าของเรา เดี๋ยวสิเมือเฮาจั่งตัดเอาเนาะ สิเมือแล้วบ่าวเพลินสิตัดเอาแล้วก็แบกเมือพี่น้องเอ้ย <laughs> เกยสองสามหวี